หน้าร้อนเมืองไทย อากาศมันช่างร้อนจริงๆเลย นี่เจ้าเหมียว แกก็ร้อนเหมือนกันใช่ไหม ขนาดเปิดแอร์แล้วนะ อยู่ในบ้านยังเหมือนกับซ้อมตกนรกเลย แต่เอ หรือแอร์มันไม่เย็นนะ โอ้ยร้อนร้อนร้อน นั่นไง ฉันว่าแล้วจริงๆ แอร์มันเสียนี่เอง มีแต่เสียงแอร์ทำงาน ไม่มีความเย็นออกมาสักนิด ถ้าต้องทนอยู่อย่างนี้ต่อไป ฉันต้องตายแน่ๆ ร้อนจนจักแร้เปียกไปหมดแล้ว แกรู้ไหม ความร้อนน่ะทำให้คนคลุ้มคลั่ง กินแมวได้เลยนะ เป็นแบบนี้ตายแน่ๆ โทรหาช่างแอร์ดีกว่า สวัสดีค่ะ นั่นคุณช่างแอร์ใช่ไหมคะ ฉันอยากให้มาดูแอร์ที่บ้านหน่อย มันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ไม่เย็นเลย รีบๆมาด่วนเลยนะคะ ไม่งั้นฉันกับเจ้าเหมียวตายแน่ๆ อากาศในบ้านมันร้อนมากๆเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ ผมช่างแอร์ในตำนานเองครับ มีอะไรให้ผมคนนี้รับใช้ไหมครับ อ๋อ แอร์ที่บ้านไม่เย็นเหรอครับ อืม ได้ครับ บ้านคุณอยู่แถวไหนครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปดูให้เลย ขอบคุณนะครับที่ใช้บริการจากทางเรา ได้ลูกค้าแล้ว ได้ลูกค้าแล้ว แกอย่าเพิ่งเสียนะเจ้ารถของฉัน เนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปหาลูกค้า แล้วก็ได้เงินมาจะเอามาซ่อมแกนะ โอ้ ขับรถภาษาอะไรกันเนี่ย
ค่ะ บ้านของฉันพอเจอมินิมาร์ทแล้วเลี้ยวขวา จะมีรถสีชมพูจอดอยู่หน้าบ้านค่ะ ฉันจะรอนะคะ
ขับตรงมาเจอมินิมาร์ทแล้วเลี้ยวขวา อ้อ นั่นไงมินิมาร์ท เลี้ยวขวาตรงนี้สินะ ชึบ บ้านลูกค้ามีรถสีชมพูจอดอยู่หน้าบ้าน น่าจะเป็นหลังนี้ล่ะนะ ถึงสักที เฮ้อ เป็นช่างแอร์ภาษาอะไรนะเรา แอร์ในรถก็ไม่เย็น ฮัลโหล คุณลูกค้าครับ ผมมาถึงแล้วนะครับ บ้านที่มีรถสีชมพูจอดอยู่หน้าบ้าน เอ แล้วก็มีแปลงดอกไม้เยอะแยะมากมาย ใช่บ้านหลังนี้ไหมครับคุณลูกค้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดินเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันออกไปรับนะคะ
ได้ครับ ผมกำลังเดินเข้าไปแล้วนะครับ โอ้ย อากาศมันร้อนจริงๆเลยนะ
ไปเจ้าเหมียว ออกไปรับช่างแอร์กัน เขามาช่วยซ่อมแอร์ของเราแล้ว เราจะรอดตายกันแล้วแหละเจ้าเหมียว อุ๊ย ผู้ชายมาบ้าน วันนี้ไม่ค่อยได้แต่งหน้าซะด้วยสิ อากาศก็ร้อน แป้งที่โบกไว้ก็เยิ้มไปหมดแล้ว อุ๊ย หล่อด้วย สวัสดีค่ะ คุณช่างแอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมช่างแอร์ในตำนาน ยินดีให้บริการครับ
ตามมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปดูแอร์ที่เสีย
อากาศร้อนๆแล้วแอร์ยังเสียอีก นี่แย่จังเลยนะครับ คุณคิดถูกแล้วครับที่ใช้บริการจากทางเรา
นี่ค่ะ นี่ค่ะ แอร์ตัวนี้ค่ะ ฉันเปิดทิ้งไว้ทั้งวันแล้ว มันไม่เย็นเลย คุณซ่อมได้ตามสบายเลยนะคะ ฉันจะนั่งรออยู่ตรงนี้ค่ะ
โห อาการหนักใช่เล่นเลยนะครับ แอร์ตัวนี้น่าจะอยู่มานานมากแล้ว
ใช้มาเป็นสิบปีเห็นจะได้แล้วค่ะ แต่มันน่าจะเป็นปัญหาเล็กๆของคุณนะคะ เพราะคุณเป็นช่างแอร์นี่นา
ปัญหาเล็กๆครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่มีมาไม่น่าพอ เพราะมันต้องเปลี่ยนหลายอย่างเลย ถึงเป็นปัญหาเล็กๆ แต่ความจริงตัวผมเองไม่เล็กนะครับ
อุ๊ย ประโยคคุ้นๆนะคะเนี่ย คุณก็ดูเหมือนกันเหรอคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า อาจจะต้องใช้คำว่าเราก็ดูเหมือนกันมากกว่าครับ เอ แต่ถ้าจะให้เปลี่ยนและแก้ตอนนี้เลยมันจะไม่ทันครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอาแอร์อีกตัวนึงมาติดไว้ให้ใช้ชั่วคราวก่อน แล้วผมจะเอาอะไหล่มาซ่อมให้วันหลังนะครับ
ได้เลยค่ะ ตามที่คุณว่าเลย คุณเนี่ย มองมุมนี้ก็หล่อเหมือนกันนะคะเนี่ย
ปากหวานจังเลยนะครับคุณ แต่ผมไม่หลงกลลดราคาให้หรอกนะครับ เดี๋ยวผมขอออกไปเอาอะไหล่มาแป๊บนึง แล้วจะมาติดตั้งให้เป็นการชั่วคราวอีกตัวนึงนะครับ โอ้ย พอเดินออกมาข้างนอกก็ร้อนมากๆเลย เราจำได้ว่าเอาแอร์อีกตัวนึงไว้หลังรถนะ อ่า นี่ไง มีจริงๆด้วย เอาไปติดไว้ให้ลูกค้าก่อนแล้วกัน เรียบร้อยแล้วครับ เย็นชุ่มฉ่ำ ผมติดแอร์ตัวนี้สำรองไว้ให้ก่อนนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไม่ได้คุณฉันแย่แน่ๆเลย
ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณ ทั้งหมด สามพัน บาทครับ
สบายสบายค่ะ ขอเบอร์โทรกับไลน์นะคะ เดี๋ยวฉันโอนให้ เงินแค่นี้ฉันสายเปย์ไม่ติดขัดอยู่แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สามพันบาท
ขอบคุณที่ใช้บริการช่างแอร์ในตำนาน แล้วเดี๋ยววันหลังผมเอาอะไหล่มาเปลี่ยนกับตัวเก่าให้นะครับ
ค่ะ มาบ่อยๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันเดินไปส่งคุณนะคะ เห็นผู้ชายหล่อๆมาที่บ้าน มันกระชุ่มกระชวยจริงๆ อยากให้เขามาอีกทุกๆวันจังเลย ทำยังไงดีนะ ฉันส่งคุณแค่นี้นะคะ ขับรถดีๆค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ มีปัญหาอีกเรียกใช้ผมได้ตลอดเลยนะ ผมอยู่แถวนี้เองครับ
ฮ่า เขากลับไปแล้วล่ะเจ้าเหมียว นี่ฉันพยายามนั่งสวยๆ ไม่ให้เขาเห็นว่าฉันตื่นเต้นจนจักแร้เปียก มามามา ตามมาเจ้าแมวน้อย วันนี้ฉันอารมณ์ดี เดี๋ยวฉันจะแกะปลาที่แกชอบให้กินนะ แอร์ใหม่ๆนี่มันเย็นชุ่มฉ่ำดีจริงๆ แกก็ชอบใช่ไหมล่ะ ไหนจะกลิ่นกายคนหนุ่มรูปหล่อที่มาติดตั้งให้ มันช่างผสมอบอวล ทำให้ฉันหัวใจชุ่มฉ่ำจังเลยวันนี้ แกอย่ามามองด้วยสายตาแบบนี้นะ นางแมวขี้อิจฉา เอาล่ะ ขึ้นวันใหม่แล้ว วันนี้แต่งตัวสวยวิ้งวับ ต้องวางแผนให้ช่างแอร์ในตำนานมาใหม่อีกสักรอบ ทำยังไงดีนะ อ๋อ ปรับแอร์ตามที่ลุงตุ๊ดตู่แนะนำดีกว่า ตั้งแอร์ให้ได้ ยี่สิบห้า องศา เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลย เจ้าเหมียว เรียบร้อย ยี่สิบห้า องศา พอดีเป๊ะ ฉันละภูมิใจในความฉลาดของตัวเองจริงๆ ขั้นต่อไปก็โทรหาลุงตุ๊ดตู่ เอ้ย หาช่างแอร์ในตำนาน สวัสดีค่ะ คุณช่างแอร์คะ ฉันปรับแอร์ ยี่สิบห้า องศา ตามที่คุณลุงตุ๊ดตู่แนะนำ มันไม่เห็นเย็นเลยค่ะ คุณช่างแอร์ในตำนาน ช่วยมาดูให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ บริการทุกระดับประทับใจรวดเร็วฉับไวต้องใช้ช่างแอร์ในตำนาน เอ คุณลูกค้าบ้านนี้ เขาเรียกใช้บริการเราบ่อยเหลือเกิน คิดอะไรกับเราหรือเปล่านะ หน้าตาเขาก็สะสวยซะด้วยสิ
คุณช่างแอร์ เข้ามาได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ ไหนครับ แอร์มันเป็นยังไง
เนี่ยค่ะ ฉันตั้งแอร์ ยี่สิบห้า องศาตามที่คุณลุงตุ๊ดตู่แนะนำ แต่มันก็ไม่เห็นเย็นเลยค่ะ
เอ แปลกจัง เมื่อวานผมก็ดูแล้วดูอีกนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไร อะเจ้ย แบบนี้ไม่ใช่แล้ว ปรับ ยี่สิบห้า องศา หมายถึงปรับอุณหภูมินะ ไม่ใช่ปรับตัวเครื่องแอร์ อ่า สมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์อีกแล้วสินะ
อิอิอิ ฉันนึกว่าต้องทำแบบนี้
เอาละครับ ผมแก้ให้เรียบร้อยแล้ว คราวหลังอย่าปรับแบบ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์อีกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะ ส่วนค่าบริการผมให้ฟรีนะครับ เพราะว่าเป็นการ service หลังการขาย เฮ้ย ปวดหัวจริงๆเลย ทำไมลูกค้าทำแบบนี้เนี่ย วันนี้ว่าจะเอาเจ้าขาวนี่ไปซ่อมซะหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้อุตส่าห์แต่งตัวสวย จะชวนเขาไปกินข้าวซะหน่อย ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้เนี่ย อ้าว คุณช่างแอร์คะ นึกว่าจะกลับไปแล้วซะอีก
อ้อ พอดีว่ารถผมเสียน่ะ
อู้หูย แย่เลยนะคะ อิอิ มาค่ะ ตามมา เดี๋ยวฉันไปส่งคุณเอง วันนี้รถของคุณก็จอดที่นี่ไว้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้ค่อยมาเอา อุ๊ย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ นี่ก็เย็นมากแล้ว ท้องฉันก็หิวหิว เอาเป็นว่าก่อนไปถึงบ้านคุณ เราไปหาอะไรทานกันก่อนนะคะ
อ๋อ ได้สิครับ
อุ๊ย บังเอิญอีกแล้ว ข้างหน้ามีร้านอร่อยตรงชายหาดพอดีเลยค่ะ
แม่ คุณนี่ก็ มันบังเอิญบ่อยจังเลยนะครับ
อุ๊ย บังเอิญจังเลย จองโต๊ะร้านบาร์บีคิวไว้พอดี
แล้วบังเอิญด้วยไหมครับว่าคุณจองไว้สองที่พอดี แล้วเด็กที่กำลังย่างนี่ก็เป็นพนักงานที่คุณจองไว้อีก
อุ๊ย ถ้าคุณพูดขนาดนี้ ก็ไม่เหลืออะไรให้ฉันพูดแล้วค่ะ เอาเป็นว่าฉันบอกคุณตรงๆเลยนะคะ หลังจากนี้เป็นต้นไป ฉันอาจจะโทรหาให้คุณมาซ่อมแอร์ที่บ้านฉันทุกวัน